ครับ พ้อกันกับ Tae Channel ครับ ช่วง 2 ทุ่มนะครับ ได้ยินเสียงตอนนี้ก็หมอลำครับ อยู่ห่างจากบ้านมาครับ นี่ช่วงค่ำนะครับ เกี่ยวข้าวครับ มาดูรถเกี่ยวกันนะครับ ช่วงข้าวหมอกกำลังมาครับ ดูครับ มีพรานมาได้หนึ่งตัวครับ หมาครับ ไม่รู้สิได้หนูบ่ พามาดูรถเกี่ยวครับ นา 4 ไร่นะครับ ไฮ่กลางนะสิ เกี่ยวไปฮอดไสแล้วยังไม่รู้เลยนะครับ แต่ว่าไฮ่แรกเปิดหน้านะครับ เปิดหน้าได้แล้วนะครับ โอ้ย ไม่รู้ว่าเห็นอะไรหรือเปล่า ดูน้ำนะครับ ยังมีน้ำอยู่ ได้ เหลือประมาณ ข้าวล้มไหมครับ ไฮ่นี่ เจอข้าวล้มนะครับ ข้าวล้ม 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 ยังล้มหลายชั้นครับ เกี่ยวตอนกลางคืนนำ มันจังครับ น่าจะเกี่ยวได้ ที่มองดู เกี่ยวได้หมดแล้วนะครับ เหลือแค่นี่ครับ เหลือแค่ตรงนี้กับตรงนี้มันนะครับ ประมาณหนึ่งนา สองนา สี่นานะครับ ไปกลับสองครั้ง เดินไปไฮ่ที่สามนะครับ ข้าวล้มนะครับ นาล้ม ติดคออีกแล้วครับ บ่ได้เอาน้ำมานำ เกี่ยวง่ายครับ เกี่ยวง่ายบ่ ก็ง่ายนิดๆ แต่ว่ามันต้องค่อยๆ ไปครับ เกี่ยวต้องค่อยๆ ไปครับ ดูข้าวครับ เบิ่งข้าวครับ ข้าวมันบาง บางแล้ว แต่ว่ามันล้ม มันก็เลยเป็นหลายชั้นนะครับ นะครับ ยังเกี่ยวตอนกลางคืนนะครับ น้ำหมอกก็เริ่มลงแล้วครับ ต้องค่อยๆ เดินรถครับ ค่อยๆ คลานไปครับ ค่อยๆ คลาน คลาน คลานไปทีละนิดนะครับ เบิ่งครับ ข้าว น้ำหมอกก็เริ่มลงแล้วนะครับ น้ำหมอก เห็นมีไอน้ำจุดสองจุดแล้ว เริ่มลงแล้วครับ ชีวิตรถเกี่ยวครับ เริ่มช่วงสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วครับ โค้งสุดท้ายแล้วเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับ Tae Channel นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นมาฝากอีกนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ